วัสดีครับ วันนี้หนูจะมารีวิวผืนระนาดนะคะของของลุงโนดอันหนูเสียงใสมากเลยนะคะ
นอกจากจะรับบทมือระนาดจิ๋วที่เป็นจุดขายของคณะปี่พาทย์มอญเอ็นดูไทยเดิมของครอบครัวแล้วนะคะ ตอนนี้น้องเอ็นดูเด็กชายปราดกวีแรงกสิวิทย์มือระนาดวัยเจ็ดขวบที่จังหวัดพิจิตรยังมีอีกบทบาทหนึ่งเป็นอินฟลูเอนเซอร์ค่ะ รีวิวเครื่องดนตรีไทยนะคะแล้วก็อุปกรณ์ดนตรี
ครับรีวิวสินค้าต่อไปก็คือกระเป๋านะครับใส่กองแขก
ไม่ว่าจะเป็นระนาดไม้ตีระนาดกระเป๋าใส่รางระนาดและกลองแขกค่ะ
คู่นี้นะครับ
เห็นขยันขยันแบบนี้จริงๆแล้วไม่ได้เป็นช่องทางรายได้เสริมของน้องเอ็นดูเลยค่ะ ถือว่าช่วยเหลือคนดนตรีไทยด้วยกันเท่านั้น โดยใช้ความน่ารักน่าเอ็นดูในฐานะมือระนาดจิ๋วที่คนรู้จักนี่แหละค่ะ ส่วนถ้าไปถามถึงงานจ้างของคณะตัวเองค่ะ ตอนนี้หายไปเยอะเลยค่ะ หลังจากที่โควิด สิบเก้า เริ่มมีการระบาดหนักอีกระลอก หลายงานขอแคนเซิลจนเหลือต่อเดือนไม่กี่งานเท่านั้นนะคะ ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้เริ่มกลับมาเลี้ยงสมาชิกในวงทั้งสิบคนได้ ยิ่งพูดก็เหมือนเคราะห์ซ้ำกรรมซัดค่ะ เพราะว่ากลายเป็นว่างานน้อยนะคะ แล้วก็มาเจอปัญหาน้ำมันแพงอีก จะเดินทางไปรับงานต่างจังหวัดก็จะมีต้นทุนเพิ่มค่ะ
การที่ไปไกลๆแต่ราคาเราก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นจากค่าน้ำมันน้ำมันแพงขึ้นอีกน้ำมันขึ้นแต่ราคาลดลงราคาที่หาลดลงครับเพราะถูกกดราคาเขาเจ้าภาพเขาก็จะบอกว่าเศรษฐกิจไม่ดีเขาก็ไม่ค่อยมีเงินเหมือนกันครับ ก็เราก็แย่แย่แย่กว่าหลายเท่าตัวเลยเพราะว่าน้ำมันแพงราคาที่หาถูกลงอะไรเนี่ยครับ
เหนื่อยครับ กินนมน้อยมากเลยครับ ถ้าตอนเย็นนะครับกลับจากโรงเรียนหนูก็จะมาซ้อมระนาดตอนเย็น ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์หนูก็จะซ้อมทั้งวันเลยครับ
นอกจากน้องเอ็นดูวัยเจ็ดขวบแล้วนะคะ ตอนนี้ค่ะน้องสาวของน้องเอ็นดู ชื่อว่าน้องพักดีวัยห้าขวบ เป็นอีกคนค่ะที่เข้ามาช่วยงานของคณะด้วยนะคะ นอกจากจะคอยเล่นชิงค่ะให้จังหวะแบบง่ายๆกำลังฝึกร้องเพลงช่วยครอบครัวหารายได้ค่ะ แต่คุณผู้ชมเองสนใจติดตามผลงานหรือว่าจ้างงานคณะปี่พาทย์มอญเอ็นดูไทยเดิม ติดตามได้ค่ะที่ Facebook Super เด็กเอ็นดูนะคะ